สวัสดีค่ะพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง งานขึ้นเหล็กโครงหลังคานะคะ โครงหลังคาเหล็กนะคะ
เนี่ยเขามีตังค์
เมื่อเช้านี้เจ๊จำปีเขามาค่ะ เจ๊จำปีเขามานะ เขามาเก็บผ้าผ้าใบ
แม่มึงชุดนี้มีตังค์เยอะ
ไปใช้หน้างานอื่น งานเพิ่นมีหลายหม้องค่ะ ก็พอดีมาทันช่างทีมช่างเชื่อมนะคะ
ขนาดว่างานเนี่ยคือว่าคุยกันเราไม่ต้องประกอบใส่
เขาพูดภาษานี้ พอจะฟังคร่าวๆฟังออกหน่อยก็คือ น่าจะส่วยค่ะเพิ่นอาจสิเว้าส่วยหรือหรือเขมรก็บ่จักค่ะ มันเป็นภาษาคล้ายๆกัน แต่ว่าฟังไม่ออกหรอก แต่ว่าสำเนียงไง ช่างเก่งๆเยอะค่ะ ทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้าน เลือกมา
เนี่ยกันนั้นมันก็ยังคนพ่อมันดังเนาะยิ่งดังเลยนั่นดังคนดังคนสมอง
ช่างเชื่อมนะคะ
ดังให้เขาก็บอก
จ้างคุยต่างดาวจังหวัด
แล้วก็อาจารย์คนต่างดาว
สามสิบสามสิบแล้วก็แล้วก็สี่สิบสามสิบแล้วก็จะห้าสิบเลยต้องซอนอะไรพุ่นเนี่ยลองเอเจนทันตัวตัวซอนเลย
F เอฟ ซี ภาษา เอฟ ซี ฟังออกไหมคะ เอฟ ซี ที่ มีหลากหลายค่ะ หลากหลายภาษานะศรีสะเกษค่ะ สร้างเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นฟังออกบ่
มาว่าเราเรื่องเจ้าเรื่องเห็นเนี่ย ขนาด ขนาดจะเขียนได้แค่ที่รู้ว่า ทางถือเลยทางซ้ายเลย นี่คือ
ในภาพบรรยาย
เปีย ต่อไปเปีย
ต่อตัว
ต่อต่อ
ต่อไม่เช่น ต่อไม่เชื่อต่อไม่เชื่อ ต่อเสียงแก่เดี๋ยว เอา
สิบแปดเมตรนะ สองเมตรนะสามสี่
วัดวัดตัวน้อยทำไม
ไม่นะผม บอกกัน เต็มด้วย
เอา
ตัวเดียว เสียนัดหนึ่ง
เดี๋ยว
เพื่อให้ไก่ก็ได้เรื่อง ยืนมาหน้าหลอด
อยู่ที่นี่ ไอ้เตะฮอตไอ้เตะฮอตเดี๋ยวพี่แจงเดี๋ยวเจ็ดเนี่ย
งานมาตรฐานนะคะ
เจ้าหน้านาเลือก
เรื่องเรื่อง
เลือกของนอกแข้งนอก หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราอ่านคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าการเฮ็ดงานของทีมงานนี่ เป็นจังได เอฟ ซี ค่ะ
เออ
ตามภาพนะคะ ลงคลิปให้ดูสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบดู งานช่างนะคะ แล้วยิ่งเป็นงาน บ้านของ อีหลาน้อยค่ะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนก็สนใจค่ะ นางลงคลิปให้เบิ่งนะ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูอีกนะคะ ทีละจุดทีละจุด
แต่ลองคำนวณเอาแปะแทนนะ
สิบสองก็เป็นสิบสองก็เป็นสิบสี่ สิบสี่แปด ยี่สิบ
แทนมาสอง
กดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะ ติดตามป้านางอีกช่องทางหนึ่งทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
สิบแปดเส้นนานสินะ
ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
สี่เมตรสิบแปด
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สำนีก่อน รออ่านคอมเมนต์ค่ะ เอฟ ซี ให้กำลังใจทีมหลังบ้านไม่ข้ามโฆษณานะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำแน่ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
สี่จุดหนึ่งแปดและสองแปด
หนึ่ง
สี่
สิบสองเมตรยี่สิบแปด สี่เมตรแปดเส้น
สี่เมตรแปดเส้น